ครับ
ย้อนกลับไปที่พม่านิดหนึ่งนะ เท่าที่ดูความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเนี่ย ภาพล่าสุดที่มีเพื่อนฝูงส่งเข้ามาให้เนี่ยมันก็สะท้อนอะไรที่มันเป็นเรื่องของคตินิยมความเชื่อ แบบตะวันออกแบบที่เราคุ้นๆเนี่ยนะ
ครับ
เฮ้ยกลายเป็นว่าเขาทหารพม่าเนี่ย ชะงักเมื่อเจอราวผ้าถุงอ่ะคุณสุปานพี่ทวี
อืม
กลุ่มผู้ชุมนุมที่ต่อต้านรัฐบาล ทหารพม่าเนี่ยก็เลยทำราวผ้าถุงเนี่ยขึงตลอดแนวถนนเลยแล้วรถทหารไม่กล้าวิ่งผ่านอ่ะเออ
แล้วอีกอันหนึ่งคือให้เอารูปภาพของผู้นำทหารพม่าวางไว้ที่ถนน
ตลกไหม นะฮะ
เพราะว่าลูกน้องไม่กล้าเหยียบ
<laughs> ผ้าถุงเนี่ย แขวนไว้ขึงถนนเลยอ่ะ นะฮะ
ไม่แล้วก็เอาภาพทหารเนี่ยวางไว้แปะกาวไว้กลางถนนเลย
ครับ
ถนนเลยเพราะว่า
เหมือนกับสายมู
ลูกน้องทหารไม่กล้าเหยียบไม่กล้าเหยียบภาพของหัวหน้า
อ๋อเออเนี่ย
อืม
เออมันก็มี
แต่
วิถีแบบ
ไอ้ราวผ้าถุงเนี่ยมันเกิดขึ้นในบ้านเราสัก60-70 ปีก่อนนะท
ครับี่นี่ตอนนี้เลยที่พม่าครับไม่กล้ารอด
คนไม่กล้ารอด เออสมัยผมเป็นเด็กอยู่บ้านนอกไง
รถจอดเลยไม่กล้า ไม่มุดไม่กล้าขับลอดราวผ้าถุง
เออ ไม่ผมเป็นเด็กอยู่บ้านนอกเนี่ยผู้ชายเขาไม่รอดราวผ้าถุงนะ
เออ ครับ
อ่าฮะแต่ว่าเขาพม่าเขายังมีอยู่แต่เราไม่มีละ
ก็นี่ไง อ่าฮะเนี่ยรถทหารไม่กล้าผ่านเลยจอดเลยเออฮะ
อ่าอ่า อ่าอ่า ครับ อืม
เออก็เป็นเรื่องที่แปลกดีนะฮะ
อืม
มันยังอยู่กับเรื่องของคตินิยมความเชื่อที่สืบทอดกันมา นะฮะ
<laughs> ก็ดีฮะก็ดี
แต่ ฟังคุณสุปันมองแล้วว่าโอเคโอเคเราไม่น่าจะมีปัญหาติดเชื้อเข้ามาจากพม่า
มันคนละบริบทกันฮะมันคนละบริบทกัน
อ๋อก็เป็นเรื่องที่สบายใจเป็น
แต่กระทบไหมประเด็นที่คุณศักดิ์ชัยตั้งว่า เรื่องแรงงานเรื่องต่างๆเนี่ยนะ
ครับ อืม
ถ้ามันแรงกว่านี้มันก็ต้องน่าสนใจว่ากระทบไหม เรื่องการส่งออกเรื่องพลังงาน
ครับ อ่าฮะ ครับ
หรือเรื่องคนหนีเข้ามาตอนที่นักศึกษาถูกปราบหนัก
อืม ครับ
หนีออกมาจนกระทั่งต้องตั้งค่าย ให้อยู่กันในค่ายนะจำได้ไหมครับสมัย
อ๋อ ครับ อืม
สัก ปี33ถ้าจะไม่ผิดนะฮะ
อืม 2533
นั่นแหละเคยมีการปราบกันแบบตายกันเป็นแบบเป็นเบือเลยตายเยอะกว่านี้อีก
ตอนนี้
ที่นักศึกษาพม่าประท้วง
ครับ
ก็ทะลักเข้ามาบ้านเราเราต้องมีการตั้งด่านอย่างชายแดนแล้วก็เป็นค่ายกักกันแล้วก็ส่งตัวไปโลกที่สาม
อ๋อ
นะฮะ
ครับ
แล้วก็เลยเขาอาจจะในส่วนของนักศึกษาพม่าอาจจะนั่นวิเคราะห์ใหม่แล้ว
ครับ
ก็จะบอกเอ๊ะขบวนการนักศึกษาไทยเปลี่ยนไปแล้วถ้ามาเนี่ยยุ่งถ้ามาเนี่ยตายแน่
อืม <laughs> ครับ
สมัยก่อนต้องไปกระจายอยู่กันตามหอพักนะ
อ่า
คุณศักดิ์ชัยตอนนั้นเนี่ยผมยังทำกิจกรรมอยู่ในรามคำแหงต้องไปกระจายเอาเพื่อนๆนักศึกษาพม่าไปกระจายอยู่กันตามหอพักอ่ะ
อ๋อ
วันนี้ต้องเดียว
ที่มีตายเข้ามา ครับ
ต้องแผลแล้วก็ตลกขำกันกระทั่งทุกวันนี้นะไปโอ้โหปิดลับกันมากเลยนะไปซื้อพวกอุปกรณ์ทำแผล
อืม ครับ
คือก็จะซื้อมาดูแลนักศึกษาที่บางทีเขาเดินทางเข้ามาบางคนเป็นแผลบางคนเป็นแผลกระสุนปืนเป็นแผลอะไรเนี่ย มานั่งแผลกันอยู่อะไรกันอยู่นะแล้วบางทีก็ต้องเขาก็จะมีคนของเขาเนี่ยส่งไปในตามค่ายอพยพต่างๆอะไรพวกนี้
อืม อืม ครับ
คือเรียกว่าค่ายลอยตามแนวตะเข็บชายแดนอย่างเงี้ย
อ๋อ ฮะ
ก
ครับ
็ มันคงผ่านไปหมดแล้วนะมาเล่ากันเป็นเรื่องที่มันไม่รู้ว่าจะขำหรือจะฮา
อืม
บางทีเนี่ย
มันอาจจะกลับมาเกิดขึ้นอีกก็ได้นะ
พ่อแม่ส่งเงินมาให้เรียนเนี่ยบางทีต้องเจียดเข้ามาลงกองกลางที่ไปดูแล ผู้นำ
เออ
ที่ทะลักเข้าที่เข้ามานะ
ครับ
ทีก็ต้องการเคลื่อนไหวไปศาลทูตของเขาอีก
ครับ อืมนะฮะ
นะคุยเรื่องนี้คุณวัชระเพชรทองจะรู้ดี
ครับ <laughs> อ้าวก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปให้คุณสุปันชวนแฟนๆของชวนหาเรื่องไปตามฟังเสาเสวนาพรุ่งนี้หน่อยครับมีอะไรจะ
พรุ่งนี้เนี่ย
นำเสนอฮะ
ก็จะคุยเรื่องปรับครม.เนี่ยแหละฮะ
นะฮะ
ก็ประเด็นจะไม่ต่างจากเราแต่ว่าเชิญนักวิชาการเข้ามาวิเคราะห์นั่นก็คือดร.ยุทธพรอิสระชัย นะครับจากอาจารย์ธรรมาธิราช
เออ ครับ
ผมก็เห็นไว้นี้เนี่ยว่าการปรับครม.เนี่ย นะครับ เพื่อพวกพ้องหรือมองกันที่ความรู้ความสามารถ
อืม
ตั้งประเด็น ลอยไว้แบบนี้
อือฮึ
แล้วก็ช่วงเปิดประเด็นคุยเนี่ยก็ต้องไปตามเรื่องของสถานการณ์บ้านบางกลอยที่ผมบอกว่าสัญญาหน้าหนาวอะ
อืม
พอหมดทุกอย่างก็ละลายหายไปตอนนี้มันคืบหน้าอันไหนทำแล้วอันไหนทำไม่ได้แล้วล่าสุดนี่ก็
อืม
เอาพาชาวบ้าน
ครับ
นะ อพยพชาวบ้านเอาลูกของ ในส่วนของปู่คออี้ลงมาแล้ว นะครับก็ต้องดูว่าจะดำเนินการกันต่อไปยังไง
อืม อืม
มันก็ผิดหลักการที่คุยกันไว้
ครับ
ครับก็ต้องดูพรุ่งนี้จะเป็นยังไงพรุ่งนี้ก็จะ
อืม
ให้คุณเพชรนี่เขาเป็น
อืม
NGO ที่
อืม
หานี้อยู่ในพื้นที่ตลอดเนี่ยมาคุย
ครับ
นะครับว่า
อา
มันมีอะไรที่รัฐบาลทำไปแล้ว
ครับ
ที่รัฐบาลยังไม่ได้ทำแล้วเรื่องของการเอาชาวบ้านออกมาเนี่ย นะครับจะยังไงกันต่อไปเพราะว่า
อืม
นะครับลูกชายของปู่เขายิ่งก็บอกว่าถ้าเขาไม่ได้กลับไปบนเขาก็พร้อมจะฆ่าตัวตาย
อ๋อ
ก็ถือว่าเขาไม่สามารถทำตามที่บรรพบุรุษฝากไว้ได้
อืม
นะครับก็ต้องดูเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อืม ครับ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะ ในพื้นที่ ใจแผ่นดินเนี่ยนะครับเขาบอกว่าพื้นที่ทางทหารเนี่ยระบุไว้ชัดเจน
อืม
ว่าพื้นที่ที่ชาวบ้านเนี่ยอาศัยอยู่กินมาก่
อืม
อนที่อุทยานแห่งชาติจะประกาศ
อืม
เป็นเขตอภัยทัพที่ทำกินชาวบ้านซึ่งชาวบ้านเขาก็ยกพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่9
ครับ
มา มากล่าวถึงไง
อืมฮึ
ตอนนี้ที่ผมรู้มานะก็เห็นว่าเขาก็อาจจะมีการดำเนินการตามมาตรา112กับเจ้าหน้าที่
อืม เอ้า เออ
เพราะว่าในหลวง
เจ้าหน้าที่
มีพระราชดำรัสเป็นกระแสพระราชดำรัส
อ๋อ
ที่ นะเนี่ย
ครับ
มีพระบรมราโชโอวาทอยู่ด้วยไง
เออเออเออครับ อืม เออเจ้าหน้า
นี่แหละ นะเพราะว่าจริงๆแล้วมาตรา112มันที่ผ่านมาเป็นการทำร้ายกันทางการเมืองไง
เออ ครับ
แต่คราวนี้จะบอกว่าเขาก็จะขอ
อืมใช้มาตรา112ในการปกป้องชาวบ้าน
มาตรา 1
เออ ครับ
เนี่ยแหละฮะ
เออน่าสนใจครับ
กับ
อ่ะ วันนี้พี่ทวีจะเติมอะไรอีกไหมครับพี่ทวีครับ
อ๋อไม่มีอะไรครับ
ครับ
คงสมบูรณ์แล้ว